โอเคครับ สวัสดีครับ โอเค ตอนนี้เราไปอยู่กับ อี พี ที่สามกันแล้วนะครับ ก็อยู่เกมเดิม ELSWORD นะครับ โอเค โอ้ขอโทษทีอ่ะ เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน โอ้ย เมื่อกี้ลืม ลืมปิดคลิป อี พี ที่สอง ไม่เชื่อเลยครับจ้าครับติดต่อกันเลยดีกว่าครับ เพราะ อืม เพราะว่าเนี่ยไม่ค่อยจะมีเวลาอัพครับ ก็เลย อัพต่อแล้วกันสำหรับผู้ที่ติดตามก็ขอขอบคุณนะครับ โอเค ส่วนมากด้านนี้ก็จะเน้นไปทาง ELSWORD เลยครับ อืม เพราะว่ากับ ELSWORD นี่ก็เป็นเกมหนึ่งที่ผมชอบเล่นเหมือนกันครับ อ่า แต่พอหาของไม่ค่อยได้มันก็ อารมณ์เสียครับ แต่ยังไงมันก็ยังสนุกครับ อืม โอ้เมื่อกี้ประตูหาย ปัก นี่ โอเคค่ะ นี่ก็กำลังทำ quest อยู่นะครับ
ถึงเรียนแล้วอ่ะ น้ำเฉาก๊วยเดี๋ยวป้าไปใส่ตู้เย็นไว้ให้นะ อันนี้ซื้อมาให้สี่ห่อนะ
อืม
น้ำเฉาก๊วยสองขวดป้าใส่ตู้เย็นไว้ให้ไว้กิน
อืม อืมอืมอืม
อืม อืม พอแล้วมั้ง แล้วของที่นี่กินเสร็จแล้วไปทิ้งข้างนอกหมดเลยนะอย่าทิ้งไว้ข้างในนี่นะ เข้าใจป่ะ
อืม โอเคเสียง ถ้าเมื่อกี้ได้ยินก็ขอไปครับนั่นเสียงป่าครับ อืม อืมหืม นาย อืม
นี่นะ พอมั้งถึงเย็นนะ ป้าจะกลับมาประมาณทุ่มหนึ่งหรือไงเนี่ยนะ อะไรวะ
Yes. นี่ใส่ล่วง ซ้ำซ้ำ โอ้ม มีโดดหลบด้วย อืมหืม เอาคลิปนี้ยาว ไม่เป็นไรครับเพื่อคนดูอันนะ
นี่เธอทำไมไม่กิน
อืมเดี๋ยวกิน
อืม แล้วกินเสร็จแล้วเอาเอาถ้วยเอาชามขยะเอาไปทิ้งไว้ข้างนอกนะ
อืมฮึ
อย่ามาวางไว้นี่ถ้าป้ากลับมานะมันคลักนะคอยดูนะ ป้าจะไม่ซื้ออะไรให้กินอีกนะรู้ไหม
อืม
อืมโอเค
ไปไหนอ่ะ ก็ถามว่าไปไหน อืมฮึ โอเคครับก็ ขอบ๊ายบายไว้ตรงนี้แล้วกันครับ